น้องแพร
แต่พี่อาจ
ไป
เริ่ม
จะเล่าให้น้องแพรฟังว่า
หยอดตาหน่อยไหม
<laughs> อันนี้ถ่ายทอดสดอยู่
อ่า
ที่มีแขก
อ๋อไลฟ์อยู่
อ่า พามาเจอ
ไลฟ์ได้
กับเจ้าของโรงงานเลย
บอกท่าน บอกท่าน
นะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
จะไม่มีใครไปดู
พี่โอมก็อยู่ก่อนแรกนะฮะแล้วก็
ศูนย์คน
ยังไม่มีใครมาดู
มา
อยากจะบอกท่าน
อันนี้ ยาหยอดตางู
ไม่ก็
<laughs>
เดี๋ยวเราค่อยเช็คอีกทีนึงว่าให้พี่โอมโผล่มาได้ไหม
ถ้างูกัด ให้หยอดตางูนะฮะ แล้ว
นะ
งูก็จะกัดเราต่อ
แล้ว งูจะกัดเราน้อยลงเพราะว่ามันกัดเราไปแล้ว
แต่งูตางูจะใสขึ้น
เข้าไปเดินเข้าไปทัก ครับ
แต่ว่าจงอางใช้ไม่ได้นะจงอางมันเร็วมาก
กล้องมันจะไม่ใช่อารมณ์ประมาณว่าถ่ายเพื่อให้คุย
ถ้างูเห่าหยอดได้นะ เล็งให้ถูก
แต่
<laughs>
ถ่ายคนสองคนคุยกันอยู่ตลอด
สวัสดีครับ
แล้วก็สามคนคุยกันอยู่ตลอด ครับ
วันนี้ผมก็อยากจะมาไลฟ์
ไม่มีมองกล้องไม่ต้อง
บอกพี่ๆทุกคนเลยนะฮะ
คุยกับผู้ชม ฮะ
ไอ้ที่บอกว่าโรงงานกูเป็นป่าเป็นหาเป็นเหวอะไร
คุยกันเอง ไม่ต้องคุยกับผู้ชม คราวนี้
มึงเห็นหรือยังว่าโรงงานกูเป็นแบบไหนฮะ
พอ
ฮะ
ให้ดูปลาคาร์ฟดีกว่าให้ดูปลาคาร์ฟ
โรงงานกูเป็นป่า
สายแข็งว่ะ
โรงงานกูเป็นป่านะฮะ
อันนี้น้ำมันกัญชา
ป่าพ่อง
เห็นปลาคาร์ฟยัง
<laughs> ฮัลโหล
ฮัลโหล
สวัสด
สวัสีดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เมื่อกี้ นี่อะไร hardcore จัง
ไม่เดี๋ยวไลฟ์จริง
<laughs> หยอดตางู
อันนี้ยาหยอดตางู
เหรอไลฟ์จริงเหรอ ถ้าเกิดว่าพาชมโรงงานเรียบร้อย
แล้วทำอะไรนะคะ
ถ้างูกัด
ตามภาพ insert
ให้หยอดลงไปเลย
แต่ละ
อ่าฮะ
ปีแล้วเนี่ย
หยอดไปที่ตางู
พี่โอมอาจจะ
แล้วพิษจะออกมา
ออกมาสู่ร่างกายเรา
เดี๋ยวที่จะเล่าให้ฟังแล้วกันเดี๋ยวเราไปหาที่นั่งคุยกัน
เล่นมุกตลอด
ครับเรา
อันนี้เราก็มาอยู่ที่โรงงานนะฮะที่จังหวัดเชียงรายอำเภอแม่ลาวนะฮะ
จะไปหาที่นั่งคุยกันเล่าให้ฟังว่า สินค้าของเราเนี่ย ผลิตออกมาด้วย
อยากจะให้ดูว่าโรงงานเนี่ยเราก็เป็นโรงงาน
กระบวนการ มันช่วยเรื่องอะไรบ้าง
เราทำมาปีกว่าเนาะไม่
ยังไง
เคยพาใครมาโรงงานยกเว้นพี่ๆที่น่ารักคนทำจริง
นั่งคุยกัน โดยที่ส่วนใหญ่ พี่โอมจะไม่ได้เป็นคน
มีอีกหลายท่านที่อยากจะให้พามานะฮะ
เดียว แต่พี่โอมจะเป็น
อยากจะพาพี่นัทมามากเลยพี่นัทมนนะ สวัสดีจ้าพี่นัทมนถ้าดูอยู่นะจ๊ะ
ก็
นะฮะ
มาตรฐานโรงงาน
อ่ะจะให้ลองดู
สินค้าใช้แล้วตัวแรกที่ผลิตออกมา
นะจ๊ะ อินดีมเห็นไหมอินดีม
เป็นยังไง
สปริงกรีนอันนี้เป็นชื่อโรงงานนะฮะ เป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่เราทำกันอยู่ จะมาลองดูว่าโรงงานของเราเนี่ย <coughs> โรงงานของเรามีมาตรฐานอะไรบ้าง อ่ะ จะพาไปดูโรงงาน เราเป็นโรงงานที่มีมาตรฐาน ISO นะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วมีควายตัวไหนที่บอกว่าโรงงานของเราอ่ะดู ISO ก่อนนะ ISO อันนี้เป็นกล้องหน้านะฮะ อาจจะกลับหัวกลับหางนิดนึงนั้นมีแต่ควายควายเท่านั้น <laughs> ที่จะบอกว่า เอ้ย โรงงานเป็นป่ารก ป่าป้ามึงเหอะ ป่าป้ามึงเหอะ <laughs> เป็นแบบนี้นะฮะ ป่าหาอะไรสวยงามขนาดนี้นะฮะ อ่ะ ไหนๆก็แต่ละคนไลฟ์ไปแล้ว เดี๋ยวผมพาไปดู ตัวของบ่อน้ำแร่อีกทีหนึ่งนะฮะ นะ อดใจรอนิดนึงบ่อน้ำแร่ อันเนี้ย พื้นที่ก็ประมาณหลายสิบไร่นะฮะ หลายสิบไร่เลย โอเคไหม พื้นที่ดูหน้าไง อุณหภูมิแบบกำลังมาเย็นๆเลยนี่ แล้วผมก็จะมาให้ดูนะฮะ ว่าตรงนี้นี่คือน้ำแร่ที่ไหลออกมาเยอะมากๆ จนกระทั่งเราต้องทำเป็นลำธารเลย นะ มีปลานู่นนั่นนี่ แล้วก็เดี๋ยวจะลองดูนะฮะว่าเรา ไหว้ก่อนพอดีเรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่นี่หลายท่านหลายองค์ด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วลองดูฮะ ดูในไลฟ์ของหลายๆท่านแล้วผมก็ขออนุญาตไลฟ์พอดีได้ข่าวมามีคนมาด่า <laughs> มีคนบอกว่าอุ้ยทำมาเป็นปีแล้วต้องไปอยู่ที่อื่นเพราะว่าโรงงานกูไม่เคยเห็นกูพามาแล้วนะจ๊ะสวัสดี for you for you นะฮะ พามาดูโรงงานกันเลยจริงๆจังๆนะ อ่ะดู ภาพของโรงงาน อันนี้คือตัวของโรงงานนะฮะที่ได้ ISO นะฮะก็จะใหญ่นะวันนี้ผมมาพามาดูข้างหลังเพราะตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นตัวของ อะไรนะ บ่อน้ำบ่อจะมี2บ่อนะ ฮะ ขอเดินหน่อยไกลนิดนึงนะฮะไกลนิดนึง เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าสภาพ ตรงบ่อเนี่ยคือเราตอนนี้เราตกแต่งเรียบร้อยนะฮะ ผมพูดตรงๆนะต่อให้เราเป็นโรงงานผลิตเองแต่ถ้าคุณไม่มีน้ำแร่พุเย็นแบบนี้คุณไม่มีทางเลียนแบบสินค้าของเราได้เลยเด็ดขาดจ้ะ ที่ตามึนๆเพราะยังไม่ได้นอน โอเค นี่จะให้ดู นะก็จะมีพืชพันธุ์ต่างๆเดี๋ยวผมพาไปดูบ่อแรกก่อนพาไปดูบ่อแรกนะจ๊ะ ตรงนี้ขออนุญาตนะครับไหว้นิดนึงนะฮะ ข้างหลังผมนั้นจะเป็นท่าน คุณคือพญานาคนะครับที่ เป็นคุณหมอนะครับเป็นอาจารย์ท่านหนึ่งที่ ขับรถผ่านข้างหน้าต้องบอกว่าข้างหน้าตรงถนนใหญ่มาถึงเรามาถึงโรงงานเนี่ยประมาณสักประมาณ100กว่าเมตร200เมตรแต่ท่านขับผ่านแล้วท่านรู้สึกว่ามันมีของมันมีอะไรอยู่ที่เป็นของดีท่านก็เลยเข้ามาดู นะฮะเข้ามาดูพอเข้ามาดูเสร็จปุ๊บท่านขออนุญาตที่จะเอาพญานาคมา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอัญเชิญพญานาคมาไว้ที่นี่มาไว้ที่นี่นะฮะผมก็พูดศัพท์ไม่เป็นขออภัยด้วยนะฮะแล้วก็ มากราบไหว้มาบูชากันเพื่อ เขาเรียกว่าตรงเนี้ยเป็นที่ที่มีของจริงๆนะฮะอ่ะเรามาดูกันบ่อแรก เรามาดูบ่อแรกครับผม บอกเขาด้วยโรงงานอินดีมใช่สิคะโรงงานอินดีมสิคะจะให้โรงงานที่ไหนเลยแคะ นะฮะ บ่อแรก อุ้ยข้ามออกมาแล้ว เห็นไหม อ่ะบ่อแรกนะจ๊ะ นั่ง นี่อันนี้ก็เป็นบ่อซึมเป็นบ่อซึมนะครับเป็นบ่อที่น้ำแร่คุเย็นซึมขึ้นมานะฮะเราไม่ได้เป็นทำบ่อนี้ไว้เองคือตอนแรกเนี่ยมันซึมขึ้นมาแล้วเราก็พยายามตีกรอบพอไปตีกรอบให้เขาเขาก็จะซึมขึ้นมาเรื่อยๆไม่คืออันนี้ว่าอ่ะลองดูนะซึมขนาดไหนเนี่ยน้ำไหลออกมาตลอดเลยเห็นไหม น้ำไหลออกมาตลอดแสดงว่ามันซึมมาเรื่อยๆครับซึ่งบ่อนี้เราไม่ได้ว่าเอามาทำเป็นผลิตภัณฑ์แต่บ่อนี้เราทำมาเป็นลำธารเมื่อกี้เห็นไหมนะฮะเป็นลำธารเมื่อกี้เลยนะครับ อ่ะ บ่อที่2ผมเอาแบบคร่าวๆเพราะว่าผมว่าพี่ๆน่าจะดูในไลฟ์ในเพจในนู่นนั่นนี่เยอะแยะ ไหนๆผมพอดีผมได้ข่าวมาเฉยๆว่ามีคนบอกว่าเฮ้ยกูทำมาตั้งนานกูไม่เคยนู่นนั่นนี่เลยอ่ะมามึงมาดูซะอีไฟนะฮะ มา อันนี้คือบ่อที่2ต้องเข้ามาในห้องนะครับคือเราตีกรอบตีห้องให้กับเขานะฮะตอนแรกเนี่ยเป็นบ่อน้ำที่เห็นไหม อันเนี้ยเราไม่ได้สร้างขึ้นมาเองตรงเนี้ยสร้างขึ้นมาเอง ตรงเนี้ยสร้างขึ้นมาเองเพราะว่าเราตีกรอบให้กับเขานะครับแต่ว่าข้างในเนี่ยเราเป็นชั้นหินชั้นแร่ธาตุที่เขาขึ้นมาเองโดยที่เราไม่ได้ก่อสร้างขึ้นมาเลยนะฮะ แล้วน้ำเนี่ยที่ไหลขึ้นมาเนี่ยนะครับไหลขึ้นมาประมาณ1วินาทีต่อ 2.6 ลิตรนะฮะ 2.6 ลิตรครับผม นะนั้นน้ำแร่พุเย็นตรงนี้มีคุณสมบัติยังไงบ้างอย่างแรกคุณสมบัติที่เราไปตรวจที่ FDA ของสิงคโปร์มาแล้วว่าเรามีแคลเซียมแมกนีเซียมฟอสฟอรัสที่สูงเทียบเท่ากับน้ำแร่ของฝรั่งเศส ต้องบอกว่าน้ำแร่พุเย็นนะฮะน้ำแร่พุเย็นบนโลกนี้มีไม่กี่ที่ในเมืองไทยมีน้อยมากนะครับในเมืองไทยมีน้อยมากๆเอาออกมาก่อนมันจะได้เสียงมันจะได้ดีหน่อยนะฮะ ในเมืองไทยมีน้อยมากทั่วโลกมีไม่ถึง10ที่เราเป็น1ใน5ที่มีแร่ธาตุแคลเซียมแมกนีเซียมฟอสฟอรัสที่สูงที่สุดติดอันดับของโลกนะฮะเรียงหลักของโลกนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราเอามาทำมาเป็นสินค้าของเรานะฮะข้อดีแคลเซียมแมกนีเซียมฟอสฟอรัส search ตาม Google ได้เลยว่าช่วยอะไรบ้างช่วยในเรื่องของการซ่อมแซมผิวที่สึกหรอนะฮะช่วยทำให้ผิวหน้าชุ่มชื้นนู่นนั่นนี่ทำให้คือตัวเอาง่ายๆว่ามันมีประโยชน์ต่อผิวหน้าและที่สำคัญต่อไปในอีก2ปีข้างหน้าเราจะทำเป็นโรงงานอาหารเสริมลองคิดดูอ่ะผมจะให้ลองดูนะพามาดูลืม อันนี้เขาเรียกอะไรใบบอนมั้งใบบอน ใครเคยเห็นใบบอนใหญ่ขนาดนี้บ้างอ่ะ เนี่ย ขออนุญาตขอโทษนะครับ ใครเคยเห็นใบบอนใหญ่กว่าหัวผมบ้างใหญ่กว่าหัวผมหลายเท่าบ้าง ใครเคยเห็นบ้าง ไม่เคย ตัวผมก็ไม่เคยลองสังเกตดีๆต้นกล้วยเดี๋ยวนะให้สังเกตยอดกล้วยฮะสังเกตเห็นไหม เห็นยอดกล้วยไหมครับ สูงมากเพราะฉะนั้นแล้วน้ำแร่เรามีประโยชน์ลองคิดดูว่าถ้าเราเอาถั่งเช่าเห็ดหลินจือหรือพืชพันธุ์ที่มีประโยชน์ต่อร่างกายมาเลี้ยงด้วยน้ำแร่พุเย็นของเราที่คนอื่นเลียนแบบไม่ได้พี่ๆคิดว่าเราจะมีอาหารเสริมที่มีคุณสมบัติมากมายหรือมีคุณภาพมากมายขนาดไหน ลองคิดดูลองคิดดูนะฮะใครที่บอกว่าสินค้าของอินดีมไม่ดีราคาสูงลองดูที่สำคัญที่สุดไม่ใช่แค่น้ำแร่เท่านั้นนะฮะคนที่คิดสูตรของสินค้าขึ้นมาก็อย่างที่ผมว่าเลยนะครับเรามี connection กับสารสกัดของฝรั่งเศสอเมริกาญี่ปุ่นเกาหลีกูไม่ได้โม้อีไฟนะฮะ ไง ผู้บริโภคที่หน้าตาดีใช่ค่ะนะฮะเพราะนั้นแล้วลองดูวันนี้ผมพามาชมบรรยากาศโรงงานเล่นๆนะลองดูภาพข้างหลังของผมนะฮะเป็นบรรยากาศโรงงาน อยู่ห่างจากสนามบินประมาณ40นาทีนะครับประมาณ 35-36 กิโลเมตรนะฮะ อยู่ตรงตีนเขาแล้วพูดตรงๆว่าตรงเนี้ยมันเป็นพื้นที่ของเราหมดคนอื่นๆที่มาอยู่ข้างๆพื้นที่พยายามจะขุดเพื่อไปเจอน้ำแร่นี่ไหมไม่เจอเราเป็นพื้นที่เดียวเท่านั้นที่เจอไม่มีใครเลียนแบบเราได้ต่อให้คุณมีโรงงานคุณผลิตสินค้าเองคุณมี connection กับต่างชาติเองคุณไม่มีน้ำแร่พุเย็นนี้นะจ๊ะ ผมพูดตรงๆเพราะฉะนั้นแล้วใครที่ไม่ได้มาเยี่ยมชมโรงงานไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะจัดทริปมาโรงงานดีไหม นะดีไหมอุน่ากุมันเลยนะฮะดีไหมอยากพาพี่ณัฐมนกับทีมพี่ณัฐมนมามากเพราะว่าทีมพี่ณัฐมนกับตัวพี่ณัฐมนเองชอบสินค้ามากๆอยากพามามากวันนี้เรามาด้วยความฉุกละหุกนิดหน่อยว่าเรามาทำภารกิจลับนะฮะไม่ใช่ภารกิจลับหรอกผมมาเยี่ยมทีมเชียงรายนะฮะแล้วก็มาถ่ายทำคลิปที่จะ เขาเรียกว่าอะไร มาให้ดูว่าโรงงานเราน่าเชื่อถือนะครับโอเคไหมฮะเพราะฉะนั้นวันนี้นะให้ลองดูเดี๋ยวไลฟ์หน้าหรือว่าลองดูติดตามชมในเพจของอินดีมก็คือเดี๋ยวเราจะเข้าไปในโรงงานกันแล้วนะครับอันนี้มาดูสถานที่มาดูบรรยากาศรอบๆนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วอยากจะเล่าให้ฟังครับ ว่า ท่านครับ ท่านอย่าเอาข้อมูลเท็จมาพูดเลยฮะ <laughs> กูพามาโรงงานแล้วไฟ what the fuck <laughs> แซวเล่นแซวเล่นแซวเล่น <laughs> นะฮะ อัดอั้นอัดอั้นอยู่คนเดียว <laughs> โอเคเพราะนั้นพี่ๆครับพามาเยี่ยมชมโรงงานคร่าวๆกันแล้วนะฮะพาไปดูบ่อน้ำแร่พุเย็นแล้วนะฮะ2บ่อเพราะนั้นวันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูบรรยากาศในการถ่ายทำคลิปที่จะใช้โปรโมทโรงงานกันเล็กน้อยนะฮะ ก็จะมีคนมาเยี่ยมชมโรงงานกันหลายคนเลยทีเดียว โอเค วันนี้ก็ กราบสวัสดีพี่ๆทุกคนครับ เราของจริงทำจริงไม่โม้นะฮะไม่โม้ โอเคสวัสดี for you yeah.